สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ จะมาเรียนรู้กันเรื่องลักษณะโครงสร้างของโรงเรือนสัตว์ปีกกันนะคะ ลักษณะ โรงเรือนหรือว่าโครงสร้าง ของโรงเรือนนะคะ ไอ้ภาพข้างบนนี้นะคะ ที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือเป็นภาพโรงเรือนที่ยังไม่มีหลังคา มีเฉพาะตัวโครง จะเห็นได้ว่า โครงของโรงเรือนมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่มีผนังด้านข้าง และก็ยังไม่มีหลังคา ส่วนภาพถัดมานะคะ ภาพด้านล่างนี้จะเห็นได้ว่าโรงเรือนสมบูรณ์มีหลังคา มีฝาผนังกั้นพร้อมที่จะเลี้ยงสัตว์ปีกได้นะคะ อันนี้เป็น ภาพ ลักษณะโครงสร้างของโรงเรือนโดยทั่วๆไปนะคะ ทีนี้พอมาดูมองทีละส่วนของโรงเรือนนะคะ ลักษณะโครงสร้างของโรงเรือน ความกว้างนะคะ โรงเรือนสัตว์ปีกโดยทั่วๆไปนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 9.5 ถึง 12.5 เมตร หรือว่า 9 เมตรครึ่งถึง 12.5 เมตรครึ่งนั่นเองนะคะ ในลักษณะอันนี้ก็คือโรงเรือนโดยทั่วๆไปสำหรับการเลี้ยงไก่ ส่วนความยาวนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะไม่เกิน 105 เมตรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าลักษณะโรงเรือนมีความยาวมากนะคะ จะแบ่งซอยเป็นห้องๆนะคะ ก็แต่ละห้องก็จะประมาณ 20 เมตรนะคะ ต่อไปความสูงค่ะ โรงเรือนมีความสูงจากพื้นจนถึงหลังคานะคะ ไม่เกิน 3 เมตร หรือไม่ก็อยู่ที่ระหว่าง 2.5 ถึง 3 เมตรค่ะ รูปแบบของหลังคานะคะ รูปแบบของหลังคาโดยทั่วไปก็จะแยกรูปแบบหลังคาเป็นสองแบบนะคะ ก็คือแบบหน้าจั่ว และก็อีกแบบหนึ่งก็คือเพิงหมาแหงนนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดหลังคาใช้วัสดุธรรมชาติ ทอทงหมายถึงธรรมชาตินะคะ คือโดยทั่วไปก็จะมีความลาดเอียงสูง ความลาดเอียงของหลังคาจะอยู่ที่ 30-35 องศานะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นหลังคาที่ใช้วัสดุอื่น หรือว่าเราเรียกว่าวัสดุสำเร็จรูป ถ้าเกิดเป็นกระเบื้องลอนนะคะ ความลาดเอียงอยู่ที่ 20 องศาโดยประมาณนะคะ และถ้าเกิดเป็นสังกะสีหรือไม่ก็เมทัลชีทนะคะ ความลาดเอียงอยู่ที่ระหว่าง 8-15 องศา จะเห็นได้ว่าวัสดุทำหลังคาประเภทสังกะสีหรือว่าเมทัลชีทนี้ก็ไม่ต้องลาดเอียงมากก็ได้นะคะ มีความลาดเอียงน้อยที่สุดในบรรดาหลังคาที่ทำจาก ประเภทอื่นๆนะคะ ต่อไปพื้นคอกนะคะ พื้นคอกก็คือโดยทั่วๆไปนะคะ จะเป็นพื้นคอกคอนกรีต และก็พื้นคอก ของการเลี้ยงสัตว์ปีก หรือว่าการเลี้ยงไก่ก็คือจะเป็นพื้นสเลดนะคะ ถ้าเกิดเป็นพื้นคอนกรีตนะคะ จะมีวัสดุรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตัวฝาผนังก็เช่นเดียวกัน ฝาผนังโดยทั่วไปก็จะใช้ลวดตาข่ายนะคะ ในการทำฝาผนังโรงเรือนค่ะ อันนี้ ตัวอย่างหลังคานะคะ อันนี้ก็คือสองรูปนี้จะเป็นหลังคาเพิงหมาแหงนนะคะ อันที่หนึ่งนี้ก็คือจะเป็นเพิงหมาแหงนโดยทั่วๆไป อันที่สองเพิงหมาแหงนกลายนะคะ ก็คือลาดจากข้างหน้าแล้วก็ลงต่ำไปด้านหลัง แล้วก็จะมีหลังคา อีกชั้นหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะตั้งแต่ภาพนี้นะคะ จนกระทั่งภาพล่างนะคะจึงเป็นหลังคาแบบหน้าจั่วก็คือข้างบนสูงแล้วก็ลาดซ้ายขวาเท่ากันนะคะ ภาพนี้ก็คือเป็นหน้าจั่วสองชั้น อันนี้หน้าจั่วสองชั้นกลายนะคะ อันนี้ก็หน้าจั่ว สองชั้นนะคะ ดูภาพอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นลักษณะหลังคาโรงเรือนนะคะ ภาพทางขวามือนี้นะคะก็คือเป็นเพิงหมาแหงนทั่วๆไปนะคะ ส่วนทางซ้ายมือนี้ก็คือจะเป็นเพิงหมาแหงนกลายนะคะ ก็คือลาดจากหน้าลงไปหลัง และส่วนด้านหน้านี่มามีหลังคาก็คือ ลาดจากตรงนี้มาด้านหน้านะคะ หลังคาลักษณะนี้ก็คือเพื่อกันฝนนะคะ บางทีหลังคาในลักษณะหน้าจั่วธรรมดานี้ไม่สามารถกันฝนก็เลยทำหลังคาแบบนี้ก็คือเรียกว่าเพิงหมาแหงนกลายนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่เรา เป็นภาพจริงนะคะ ก็เป็นภาพหน้าจั่วนะคะ อันนี้โรงเรือนเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงสัตว์ปีกแบบหน้าจั่ว ส่วนหน้าจั่วสองชั้นก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างพื้นคอกนะคะ อันนี้พื้นคอกคอนกรีตนะคะ พื้นคอกคอนกรีตบางครั้งเรา อาจจะใช้วัสดุรองพื้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างของพื้นสเลดนะคะ พื้นสเลดนี้นะคะ ก็คือในภาพดูเหมือนจะเป็นซี่ใหญ่ๆ แต่จริงๆซี่ไม่ใหญ่มากนักนะคะ ไม่ให้นิ้วหรือว่าขาของไก่ลอดหล่นลงไปได้นะคะ ค่ะ วันนี้ลักษณะของโรงเรือนก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ